เพราะเรื่องการโกหกเนี่ยนะเขมรเนี่ยระดับต้นๆของโลก นะครับเขาเรียกว่านักโกหกระดับโลก นะถ้าเกิดมีรางวัลโนเบลเนี่ยก็ต้องยกให้เขมรเลยว่านะครับเรื่องการโกหกข่าวปลอมข่าวเท็จนี่เขาเก่งฮะ มันยิงปืนเข้ามาในประเทศไทย 4-5 นัดโป้งป้างโป้งป้างนะครับโฆษกเขมรบอกอะไรเราเป็นคนยิงเข้าไปดูเลย เรื่องเดียวกันแม่งพูดเป็นคนละอย่างเลยหนังคนละม้วนเลยแสดงให้เห็นว่านะครับพวกนี้นี่เขาเรียกว่าโกหกระดับโลกเลยนะควรได้รับรางวัลโนเบลสาขา โกหกนะครับรัฐบาลเรายังทหารไทยเราสู้เขาไม่ได้เรื่องการโกหกเพราะเราพูดความจริง นะครับเพราะนั้นก็ไม่ใช่วันๆก็มัวแต่สร้างรั้วอยู่ปิดด่านของเขาเนี่ยก็ใส่ร้ายประเทศทุกวันเพราะฉะนั้นทหารไทยกับรัฐบาลไทยต้องไปเน้นประชาสัมพันธ์ด้วยมันด่าเราทุกวัน เขาไม่มีอาวุธไม่มีเงินเขายากจนแต่ว่าเขามีเทคนิคในการใส่ร้ายเรา เพราะฉะนั้นเราต้องตามไม่ทัน ผมดูแล้วทุกวันนี้ผมบอกเลยทหารไทยรัฐบาลไทยตามเขาไม่ทันเรื่องการสร้างข่าวปลอมข่าวอะไรต่าง นะครับนะอันนี้ก็ นะฮะ นะครับก็แจ้งให้ทราบ นะครับมีอะไรครับเนี่ย อะไรที่น่าสนใจนะ นะครับนี่เขาบอกอะไรเนี่ยงามไส้แชร์ว่อนคลิปตำรวจ จราจร ที่จังหวัดเชียงใหม่พฤติกรรมคล้ายๆรีดเงินนักท่องเที่ยวขี่รถผิดกฎหมายผู้กำกับสั่งพักงานแล้วพร้อมตั้งกรรมการสอบ นะครับมีรายงานข่าวนะ ตำรวจจริงตำรวจปลอมเราไม่ทราบนะเราพูดกลางๆโรงพักไหนไม่ทราบเขาบอกว่ามีพฤติกรรมคล้ายๆไปเรียกตังค์จากคนขี่มอเตอร์ไซค์แถวๆไนท์บาซ่าเขาบอกผู้กำกับนะครับ ที่เขาบอกอะไร ผู้บังคับบัญชาที่ตำรวจเชียงใหม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกก็นะพับเล็กๆพับเล็กๆนะครับพับเล็กๆนะเนี่ยไปใครทำผิดกฎจราจรก็ไปเรียกเงินเรียกทองเข้ามาเดี๋ยวนี้วงจรปิดมันเยอะนะครับเพราะนั้นก็ตำรวจคนไหนถ้ามีพฤติกรรมแบบนั้นเราไม่รู้ตำรวจจริงหรือเปล่านะไม่อยากไปยืนยันเดี๋ยวก็มาฟ้องพี่เดหมิ่นประมาท นะครับ มันก็จะมีอะไรประมาณนี้ นะครับ นะรัฐบาลเปิดแผนเร่งใช้งบปี68คาดเริ่มคนละครึ่งเฟสแรกต้นตุลาเห็นไหม เขายังไม่ได้ทำงานเลยครับนะครับเขาก็สร้างผลงานแล้ว นะครับผมเชื่อเลย รัฐบาลอนุทินเขาต้องสร้างภาพสร้างคอนเทนต์สร้างผลงาน นะครับสร้างภาพสร้างคอนเทนต์สร้างผลงาน4 เดือนเนี่ยเขาสามารถสร้างภาพสร้างคอนเทนต์สร้างผลงานได้เต็มที่ นะครับแล้วก็จะลบภาพของพรรคเพื่อไทยหายออกไปเลยว่าอยู่มา2 ปี ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อนโยบายในการหาเสียงของพรรคน้ำเงินเนี่ย นะครับ 100% เลยก็คือ1นะครับนะก็คืออะไรโหนชายแดน 10ที่ผ่านมาเขาโหนกันอย่างอื่นเนี่ยโหนชายแดนครับ นโยบายพรรคน้ำเงินก็คืออะไร ล้อมรั้วปิดด่าน100 ปีนะครับ รักชาติรักแผ่นดินเพราะตอนนี้ใครๆก็รักชาติข้างชาติกันหมดเพราะฉะนั้นก็โหนชายแดนทหารอยากได้อะไรเอาเลยทหารอยากทำอะไรเอาเลยล้อมรั้วนะเห็นบอกจะล้อมรั้วเท่าไหร่อ่ะ70 กิโลหรือไงใช้เงินเท่าไหร่อะไรเนี่ยนะครับเอาเลยครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยพรรคน้ำเงินเนี่ยเขาต้องโหนชายแดน ล้อมรั้วปิดด่าน100 ปีรักชาติรักแผ่นดิน อันนี้เรื่องแรกอันที่สองครับ4 เดือนนี้สร้างภาพนะครับนี่นะครับเอางบประมาณมาเนี่ยนะครับเนี่ยงบปี68เอามาเลยครับคนละครึ่งเฟสแรกครับ ต้นตุลา ตั้งเป้า20 ล้านสิทธิ์ก็เท่ากับ20 ล้านคนคะแนนเสียงสบายแล้วสมัยหน้าได้ทั้ง10 ล้านสบาย นะครับเยียวยาประชาชนชายแดนไทยกัมพูชาโอ้โหคะแนนทั้งนั้น เขาไม่ต้องอยู่ถึง2 ปีเหมือนเพื่อไทยแล้วก็สร้างผลงานภายใน4 เดือนคะแนนมาบึ้ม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 เลยกระแสมาเลยปาร์ตี้ลิสต์ นะเขาบอกว่าน่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ20นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไทยนี่เสร็จอย่างเดียวอะนะครับเพราะว่าอะไรเขาจะเทียบเลยว่าเนี่ยเขามาแค่เดือน2 เดือนนะครับพี่น้องประชาชนแก้ปัญหาแล้วค่าครองชีพเรียบร้อยแล้วครับนี่คือสิ่งที่เขาทำก็คือเอาเงินมาทำคนละครึ่งคนละเสี้ยว นะครับแล้วก็โหนชายแดนนะครับนอกจากนั้นก็แก้รัฐธรรมนูญ นะพรรคส้มบอกให้แก้เขาแก้แล้วจบเห็นไหมทำครบครับแล้วก็พูดแล้วทำแล้วก็รักษาคำพูด4 เดือนปุ๊บปั๊บปั๊บยุบสภาจบ นะครับคะแนนมาบาน นะครับทั้ง คะแนนกระแสก็บานกระสุนก็เยอะบ้านใหญ่ก็มาบานตอนนี้บ้านใหญ่ ชลบุรีชุมพรสงขลาอะไรโอ้ยมาหมด นะครับเพราะฉะนั้น พรรคเพื่อไทยก็เหนื่อยหน่อย นะครับเหนื่อยหน่อยแต่ยังเชื่อนะว่าเพื่อไทยมีคนเก่งเยอะแต่ต้องไปไงต้องทำไงจะต้องเปลี่ยนหัวเอาชินวัตรออกไป นะครับแล้วหาคนที่ดีๆมาเพื่อไทยอ่ะนะตอนนี้นะ ไม่ไหวแล้วลำบากวันๆมานั่งแซะพรรคส้มส้มเขาก็สบาย เขาเป็นฝ่ายค้านเขาก็รักษามาตรฐานครับ คนที่เลือกเขาก็เลือกเขาเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าเขาเน้นอะไรวัยรุ่นนักศึกษานักเรียนจบ นะครับไม่มีเปลี่ยนครับคนเลือกส้มไม่มีเปลี่ยน นะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเขาเป็นเรื่องอุดมการณ์ นะครับนะกรุงเทพก็ส้มทั้งกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีอะไรพวกนี้ก็กินเรียบหัวเมืองจังหวัดไหนมีมหาลัยก็ส้มหมดไม่มีใครเปลี่ยน นะครับคนที่จะเปลี่ยนไปเลือกพรรคอื่นก็คนที่เคยเลือกเพื่อไทยก็จะเปลี่ยนมาเลือกอะไรเลือกส้ม แล้วก็เลือกน้ำเงินนะเพื่อไทยก็แย่ไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันสสเพื่อไทยก็ย้ายไปอยู่พรรคอื่นอาจจะเป็นกล้าทำลุงป้อมน้ำเงินก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือความจริงที่ผมได้มาจากนักการเมืองและจากชาวบ้าน นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับนะส้มก็แรงน้ำเงินแรง สมัยหน้าไม่แน่ส้มกับน้ำเงินอาจจะจับมือก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็พวกสำนักโพลต่างๆแรกๆก็ทำโพลครับตอนนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับเป็นนักวิเคราะห์ไปแล้วเราไปดูตามทีวีเดี๋ยวนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วไอ้พวกนักวิเคราะห์การเมืองพวกนักประท้วงเดี๋ยวนี้ก็ หายไปจากหน้าจอแล้ว นะครับพวกนักประท้วง ขึ้นเวที อนุสาวรีย์ก็ไม่ค่อยมีละ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่ครับนักวิเคราะห์การเมืองก็เอาเป็นพวกเจ้าของสำนักโพลอาจารย์ต่างๆ นะทำโพลไปด้วย นะครับวิเคราะห์การเมืองไปด้วยแล้ว ก็ชี้นำไปเลยพรรคนั้นต้องแบบนั้นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวนี้ก็ เป็นเจ้าของสำนักโพลด้วยแล้วก็นะออกทีวีด้วยแล้วก็วิจารณ์พรรคนั้นต้องทำแบบนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้เป็นอย่างนั้นนี้ก็เปลี่ยนหน้าที่ใหม่สักพักหนึ่ง นะทำโพลด้วย นะครับแล้วก็วิจารณ์ด้วยชี้นำการเมืองด้วยสักพักเดี๋ยวเขาก็นะเขาเรียกอะไรมาเชิญไปเป็นรัฐมนตรีนะครับไอ้พวกไอ้อาจารย์ทั้งหลายที่เป็นเจ้าของสำนักโพล นะครับผมได้ข่าวมานักการเมืองเขาก็เริ่มสะกิดแล้วเอ้ยทำโพลแบบนี้ดีนะพรรคผมได้ประโยชน์ อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์มาเป็นที่ปรึกษานายก เดี๋ยวก็ให้มาเป็นรัฐมนตรีครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้ นักวิจารณ์การเมืองจะเริ่มเปลี่ยนแล้วสมัยก่อนก็ไอ้พวกที่อาจารย์ตามมหาลัยบ้างพวกขึ้นเวทีบ้าง นะพวกอดีตนักการเมืองบ้างเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่ก็กลายเป็นเจ้าของสำนักโพลทำโพลด้วยแล้วก็วิจารณ์ด้วยแล้วมีการพรรคนั้นอย่าทำแบบนี้ นะครับนะไปวิจารณ์คนนั้นคนนี้ นะครับนะเพราะว่าตัวเองทำโพลก็เลยวิจารณ์พรรคต่อไปก็ได้เป็นรัฐมนตรีดีใจด้วยนะครับนะแนวโน้มเป็นอย่างนั้น มีเรื่องอะไรครับ นะครับนะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ นะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องเขมรนะครับเขมรที่ญี่ปุ่นก็เปิดร้านขายอาหารไทยหรือไง แล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏเอาธงชาติไทยมาทำพรมเช็ดเท้า นะครับก็เหยียดหยามประเทศไทยสุดท้ายคนญี่ปุ่นก็ไม่มีใครกินร้านอาหารเจ๊งไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นการทำอะไรต่างๆมันต้องอย่าเกินขอบเขตถ้าอะไรมันเกินขอบเขตนี่ก็จบ นะครับถ้าเกินขอบเขตนะ เอาธงชาติไทยมาเป็นพรมเช็ดเท้าอย่างเงี้ย นะครับนะ นะมันไม่ได้ครับอะไรที่แรงไปแม้กระทั่งคุณสรยุทธ์แกไปล้อเลียนเป็นภาษาขมงเขมรไปแกก็ยังสำนึกผิดแล้วแกก็ออกมาขอโทษก็ดีแล้วครับ นะคุณสรยุทธ์นะแกบอกแกไปเลียนเสียงขมงเขมรอะไรแกก็บอกว่าเป็นการไปล้อเลียนเขาผิดจรรยาบรรณสื่อแกก็ออกมายอมรับผิดคนเราถ้าเกิดทำผิดแล้วก็ยอมรับก็จบไม่ต้องไปแถครับ อย่าไปแถ นะครับนะ นะบางคนเป็นครูบาอาจารย์ทำผิดไปแล้ว ฟังความข้างเดียวแล้วไปตัดสินว่าเขาผิดเขาผิด นะสุดท้ายแล้วทัวร์ลง ขนาดขอโทษยังมีเหตุผลตั้ง 2-3 หน้ากระดาษบางคน นะครับบางคนบางทีเราทำผิดเราไม่ต้องมีเหตุผลเราเหมือนผมเนี่ยทำผิดไปผมก็ยกมือไหว้ผมผิดจบ ถามว่าทำไมทำงั้น ไม่มีเหตุผลไม่ต้องอธิบายถ้าเราทำผิด นะบางคนเป็นครูบาอาจารย์วันๆก็เขาก็เชิญไปนั่งรายการต่างๆวิเคราะห์คนนั้น นะครับไอ้คนนี้เลวคนนี้ชั่ว นะครับบางคนก็บอกว่าเหลือแต่มึงคนเดียวมั้งไอ้คนที่วิเคราะห์เนี่ยมึงเป็นคนดีอยู่คนเดียวในประเทศนี้ นะครับเขาเชิญไปนั่งในรายการมีทั้งทนายทนายนักวิชาการ อะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะผู้รู้ผู้อะไรต่างๆผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆนะครับไปนั่งในรายการก็วิเคราะห์คนนั้นไอ้นี่เลวไอ้นี่ชั่ว เหลือแต่คนพูดคนเดียวที่เป็นคนดีแบบนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า เราไม่มีหน้าที่ต้องไปตัดสินใครนะครับพี่เดเนี่ยจัดรายการเนี่ยเป็นนักกฎหมายเนี่ย เราไม่ต้องไปตัดสินใครไม่ใช่หน้าที่เรา เนี่ยวันๆเนี่ยเช้าก็มานั่งเล่าข่าวก็ฝากพี่น้องประชาชนเราไปดูเนี่ยสำนักข่าวพิธีกรนักข่าวทนายนักวิชาการต่างๆเนี่ย ไม่มีหน้าที่ไปตัดสินใครนะคนนั้นผิดคนนี้ผิด นะเหลือแต่คนที่วิจารณ์ก็อย่างเดียวเป็นคนดี เราดูข่าวแล้วก็เนี่ยมันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับเราอย่าไปตัดสินใครไอ้คนบางคนก็ทำตัวเป็นเหยื่อไปออกรายการ นะครับนะไอ้คนที่ออกรายการไม่ได้เป็นเหยื่อเสมอไป นะครับนะคือมันมีโอกาสไปออกรายการมีโอกาสไปพูดมันไม่ได้เป็นเหยื่อรายการดังๆเข้าใจนะ นะเพราะฉะนั้นเราดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอละ เขามีเรื่องฮุบกิจการกันมีด่ากันโกงกัน มีชู้มีเมียน้อยเมียหลวงอะไรต่างเราไม่รู้หรอกความจริงเป็นอย่างไร เราก็พอดูเสร็จก็ด่าเขาบ้างบางคนก็ไปนั่งในรายการ เป็น